ครับผมสวัสดีวันที่19 ธันวาครับเพื่อน หาเลาะผึ้งเหมือนเดิมครับ ผึ้งลงดอกสาบเสือครับช่วงนี้กำลังบานเลย ลมแรงครับ นี่ก็ประมาณ10 โมงกว่าแล้วนี่ เพิ่งจะเจอผึ้งครับเพื่อนๆ เจอแค่แม่นะยังไม่ได้เจอรัง นี่ครับ เป็นทุ่งเลยครับสาบเสือ โอเคกันเพื่อนเดี๋ยวเราลุ้นกันก่อน โอ้เพื่อนๆมุดเข้ามาอย่างรกเลยครับ ดูครับผมผึ้ง รังกับเปียกเดียว ครับ โอ้ ไปก่อนเพื่อนไม่เอา ครับเพื่อนๆอีกรัง วันจะไม่หมานครับผม โอ้ผึ้งใหม่ครับ มันจะไม่หมานมันจะไม่หมานเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าหลังแรกเจอผึ้งหลังเล็กหรือว่าผึ้งใหม่ก็ไม่เอาก็ เรียบร้อยครับในหลังที่สอง โอ้เป็นดอกหากินให้ลืมเลย ยังใหม่อยู่ครับเพื่อน ไปครับผม โอ้สองหลังแล้ว ไม่ได้อะไรเลย มันไม่หมานเพื่อน มันไม่หมานทำยังไงก็ไม่หมานครับ เจอตามผึ้งสองรังเจอแต่ผึ้งใหม่ รังแรกก็น่าจะเป็นอยู่ครับแต่รังเล็กไม่เอา มิมครับผม ผ่านมาเจอมิมมาเคี้ยวกินเล่นหน่อย หิวข้าวด้วยแหละ พอได้ลองท้องครับ ขาวจั่วเลย น้ำหวาน น้ำหวานอย่างฉ่ำเลยครับ หวาน เกสร น่าจะมีทั้งไมยราบแล้วก็ดอก เครือเถาที่ขึ้นตามคลองครับ เกสรสีเหลือง แล้วก็ดอกตุ้มหู ไม่อร่อยเพื่อน หวานย้อยเลย น้ำมิ้มฉ่ำมากครับ ฉ่ำจริง มีแม่เขาเลยจะตอดปาก เดี๋ยวปากโป กินสดๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวน้ำผึ้งผมแท้ทุกหยด ไม่ว่าจะมิ้มไม่ว่าจะผึ้งหลวง ผึ้งโพงผมไม่ได้เอานะครับผึ้งโพง ผมไม่รับ ไม่ตีไม่ว่าจากเขาจะให้ไปเอาออกให้เขาตีแล้วก็ให้เขาไปหมดเลยแค่นั้นเองครับ ผมไม่เคยเอาน้ำผึ้งโพง เอาแต่น้ำผึ้งมิ้มผึ้งมิ้มถ้ารังไหนแตกก็เก็บไว้เก็บไว้สะสมเดี๋ยวค่อยคั้นครับผม แต่ส่วนมากจะปล่อยไปเป็นก้อนครับ ผึ้งมิ้มแต่ไม่รวมผึ้งหลวงครับเพราะรสชาติต่างกันมากครับ แต่เป็นสรรพคุณทางยาได้เหมือนกันหมดทุกอย่างแต่รสชาติจะต่างกัน ผึ้งมิ้มเขาจะหวานเจี๊ยบปูหวานแสบคอกว่าเยอะ กว่าผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวงเขาจะหวานกลมกล่อม ผึ้งมิ้มจะหวานแสบคอ เกสรนี่กินได้นะครับ เป็นยาเหมือนกันทุกอย่าง แล้วหอมด้วย ดอกอะไรก็หอม หอมแปลกๆ หอมคล้ายๆเทียนเลยครับ หอมแปลกๆคล้ายๆเทียนคล้ายๆธูปอ่ะ ไม่ใช่ผีหลอกก็เหรอผีหลอกกลางวัน <laughs> ครับเพื่อนๆพอละ กินไม่ดูครับวันนี้ไม่หมานเดี๋ยวจะรอกลับแล้วครับ ตามผึ้งสองรังเสียเวลาทั้งวันเลย ครับ หาตัวผึ้งยาก กูจะเจอผึ้งก็10 โมง 11 โมงแล้วครับเจอแม่ผึ้ง ก็เวลาหาก็ชั่วโมง2 ชั่วโมง เพราะว่าผมหาไกลมากกันเพื่อนผมไม่ได้หาใกล้บ้าน วันวันหนึ่งวิ่งก็ประมาณอย่างต่ำก็100 โลครับไปกลับ
ครับผม กลับมาบ้านมาอัปเดตน้ำผึ้งครับผม วันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ นี่ครับ น้ำผึ้งว่างครับผมลงขวดเมื่อวานนี้ ลงขวดเมื่อวานนี้4 ขวดครับผม นี่ของ ท่านที่เหลือ ที่จริงเหลือ3ครับผมเขาวันนี้ส่งไป1 ขวด ลงขวดเมื่อวาน4 ขวดครับ สวยๆครับแล้วก็ยังไม่คั้นมีเหลืออยู่3 ก้อนครับผม เหลืออยู่4 ก้อนแล้วก็เมื่อเช้าเขาเอาไปก้อนหนึ่ง ก้อนโล7 ขีดหรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ แฟนเขาเป็นคนขาย ครับ หัวน้ำสวยๆไม่ค่อยอยากจะคั้นครับผม หัวน้ำปิดตา เผื่อมีคนอยากได้แบบเป็นก้อนครับนี่ เหลืออยู่3 ก้อนครับ แต่ถ้ายังไม่มีใครเอาก็เวลา แบบขวดหมดก็ต้องคั้นอยู่ดีครับเพื่อนคั้นไว้เผื่อมีคนสนใจ ติดต่อได้ครับผม วันนี้ส่งไปนี่ครับสีเข้ม ขวดหนึ่ง เนี่ยเมื่อวานหยด4 ขวด1 2 3 4นี่ครับ อันนี้ของที่ว่าเหลือ3 ขวดวันนั้น ส่งไปเมื่อเช้าขวดหนึ่งเขาต้องการสีเขาอยากได้สีแบบนี้ ที่จริงน้ำผึ้งเหมือนกันหมดครับผม ที่ว่าเป็นสีอย่างนี้ก็คือต่างแค่เกสรครับ เกสรดอกไม้แต่ละสี ผมจะเอาโทนเดียวกันมาคั้นรวมกันครับโทนสีก็ใกล้เคียงกันมาก เข้มก็คือเอาขึ้นไปเข้มเลย เหลืองก็คือเอาไว้เหลืองเลยโทนสีใกล้เคียงกันมาค่อยมาคั้นรวมกัน สีมันก็เลยแตกต่างไปครับผม จัดสรรจากธรรมชาติ อันนี้แมลงหรือเปล่าเนี่ยอยู่ข้างในขวดหรือนอกขวดอ๋อ นอกขวด สะอาดแน่นอนครับผมกรองดี ไม่ต้องกลัวครับ แท้ทุกหยดครับผมสดทุกลัง ไม่ต้องกลัว8 ก้อน เหลือแค่3 ก้อนครับ เหลือแค่นี้ครับผมหายากครับช่วงนี้หน้าหนาวบางรังเจอก็ฝ่อครับ ขอบคุณครับ